สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เกษตรกรไทยก็มีข่าวคราวเรื่องราวดีๆที่เราจะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ KTIS เผยได้อ้อยเข้าหีบเพิ่มถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองทำให้ราคาน้ำตาลพุ่งดันผลงานของบริษัทโตขึ้นนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมกดกริ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆครั้งที่ผมลงคลิปนั่นเองครับผมมาดูที่กลุ่มเกษตรกรไทย International Sugar Corporation เผยรับอ้อยเข้าหีบถึงใน สี่สิบสอง วันนี้ได้ผลผลิตอ้อยฤดูกาลผลิตปี หกสี่ทับหกห้า ของสามโรงงานรวมทั้งสิ้นก็คือ สองจุดสี่ห้า ล้านตันผลิตน้ำตาลได้แล้วกว่า สองจุดสอง ล้านกระสอบเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จุดห้า นั่นเองอีกทั้งได้โมลาดซึ่งเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตเอทานอลและชานอ้อยสำหรับผลิตไฟฟ้าและเยื่อกระดาษชานอ้อยเพิ่มแถมราคาน้ำตาลตลาดโลกปีนี้สูงกว่าปีก่อนมากๆมั่นใจผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างแน่นอน นายณัฐปัญสิริวิริยกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทเกษตรกรไทย International Sugar Corporation จำกัดมหาชนหรือกลุ่ม KTIS ผู้นำในอุตสาหกรรมน้ำตาลและอุตสาหกรรมต่อเนื่องครบวงจรเปิดเผยว่า จากการรวบรวมข้อมูลผลผลิตอ้อยของกลุ่ม KTIS สำหรับฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นั้นโดยเฉพาะโรงงานน้ำตาลเกษตรเกษตรไทยที่ตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งมีกำลังการผลิตสูงสุดถึง ห้าหมื่นห้าพัน ตันอ้อยต่อวันนับเป็นโรงงานน้ำตาลโรงเดียวที่มีกำลังผลิตสูงที่สุดในโลกโดยในปีนี้เริ่มเปิดหีบตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเป็นระยะเวลาหีบอ้อยทั้งหมดก็คือ สี่สิบสอง วันพบว่า มีอ้อยเข้าหีบแล้วกว่า หนึ่งจุดสี่แปด ล้านตันมากกว่าช่วงระยะเวลาหีบเท่าๆกันของปีก่อนถึง ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกับอีกสองโรงงานคือโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยสาขาสามและโรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์คิดเป็นปริมาณอ้อยเข้าหีบก็คือ สองจุดสี่ห้า ล้านตันผลิตน้ำตาลได้แล้วกว่า สอง จุดสองสอง ล้านกระสอบหรือ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านกิโลกรัมนั่นเองครับ ปริมาณอ้อยปีนี้มากกว่าปีก่อนตามคาดรวมถึงคุณภาพอ้อยดีกว่าเพราะมีปริมาณฝนมากกว่าปีก่อนโดยคาดว่าจะเปิดหีบไปถึงกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งนานกว่าปีก่อนเพราะปีก่อนปริมาณอ้อยน้อยจากภาวะฝนแล้งทั้งนี้ปริมาณอ้อยที่มากขึ้นในปีการผลิตนี้จะส่งผลดีต่อทุกสายธุรกิจเพราะเราได้โมลาดหรือกากน้ำตาลไปผลิตเอทานอลมากขึ้นและได้ชานอ้อยไปป้อนให้โรงงานไฟฟ้าชีวมวลและโรงงานผลิตเยื่อกระดาษจากชานอ้อยมากขึ้นด้วยจึงมั่นใจว่าปีนี้ผลการดำเนินงานของกลุ่ม KTIS จะดีขึ้นกว่าปีก่อนอย่างแน่นอนนายณัฐปันกล่าวไว้นั่นเองนายณัฐปันกล่าวต่อไปว่าสำหรับสายธุรกิจน้ำตาลซึ่งมีสัดส่วนรายได้มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของกลุ่ม KTIS นั้นนอกจากจะได้รับผล ดีจากปริมาณอ้อยและน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นแล้วราคาน้ำตาลในตลาดโลกปีนี้ก็สูงกว่าปีก่อนค่อนข้างมากด้วยโดยปี หกสี่ ที่ผ่านมาราคาน้ำตาลในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เซนต์ต่อปอนด์แต่ปี หกห้า นี้ราคาน้ำตาลในตลาดโลกเคลื่อนไหวระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลดีต่อการดำเนินงานของกลุ่ม KTIS นั่นเองนอกจากนี้กลุ่ม KTIS ได้กำชับให้ทุกโรงงานทำตามนโยบายของภาครัฐในการลดอ้อยไฟไหม้และรับอ้อยสดเข้าหีบให้มากที่สุดโดยจากข้อมูลเบื้องต้นพบว่าอ้อยที่เข้าสู่โรงงานน้ำตาลเอกลักษณ์เอกลักษณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นั้นในฤดูกาลปีผลิต หกสี่ทับหกห้า นี้เป็นอ้อยสดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในอากาศได้อย่างมากนั่นเอง รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม KTS กล่าวด้วยว่าในกลางปี หกห้า นี้บริษัทจะเริ่มรับรู้รายได้จากโครงการผลิตบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจากเยื่อชานอ้อยซึ่งมีกำลังการผลิตสูงถึง ห้าสิบ ตันต่อวันหรือประมาณ สาม ล้านชิ้นต่อวันโดยมีเครื่องจักร ห้าสิบ เครื่องที่สามารถผลิตบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจากเยื่อชานอ้อยจะออกสู่ตลาดได้หลากหลายรูปแบบเช่นจานชามกล่องถาดหลุมเป็นต้นและยังมีรายได้ที่จะเข้ามาเพิ่มเติมอีกส่วนหนึ่งก็คือโครงการนครสวรรค์ไบโอคอมเพล็กซ์ เฟสหนึ่งซึ่งดำเนินการโดยบริษัท จี จี ซี เค ที ไบ ออ อินดัสเทรียล จำกัดหรือ จี เค บี ไอ บริษัทร่วมทุนระหว่างกลุ่ม KTIS และกลุ่ม พี ที ที ซึ่งมีงานผลิตเอทานอลจาก น้ำอ้อยกำลังการผลิต หกแสน ลิตรต่อวันและโรงงานไฟฟ้า สาม โรงกำลังผลิตติดตั้งรวมแล้วก็คือ แปดสิบห้า เมกะวัตต์นั่นเองครับผมนี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวทั้งหมดที่เรามานำเสนอบอกกล่าวพี่นิ้งพี่น้องชาวไร่อ้อยกันนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง